ครับดูเมื่อกี้ มาอีกรอบแล้วครับ เมื่อกี้นกกระจอกทำเสียเลิกหมดเลยนะ ใส่พะเนียด หลับโรยอาหารไว้บนโต๊ะนะครับ นกกระจอกขึ้นไปกินก่อน ดูครับว่าเขาจะขึ้นไปไหม ทนครับไม่ได้เอาไว้ข้างล่างเพราะกลัวหมา อ้าวหมามาอีกแล้ว อืม อ๋อตัวสำคัญอีกแล้ว มาแล้วเห็น ไปขึ้นบนโต๊ะนะ มามามา หยุดมานี่ น้องเขาชบาก็กำลังคึก อยู่นี่อยู่นี่ไม่ไปไม่ไปไม่ไป จะวางพื้นเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับจะวางพื้นก็กลัว กลัวหมา เผื่อเขามองเห็นข้างบนเผื่อเขาขึ้นข้างบน เดินมาไม่ได้กลัวเลย ดูครับไม่ได้กลัวเลย ดูครับ อ๋ออาหารเม็ดแดงก็กินนะอาหารนกขุนทอง โมหยุด มานี่ มานี่ หยุดหยุดโอ้ยเดินเข้ามาใกล้ยังเลยลูก นอนอยู่ขยับไม่ได้แล้ว อ้าว ดูครับพี่น้อง ดูครับ ดูครับ ดูเข้ามาใกล้ขนาดไหนครับ ขออนุญาตนะครับเห็นปลายเท้าเลยโอ้ ดูครับ ดูครับโอ้ยตรงนี้ไม่มีพะเนียดวาง ถ้ามีก็เรียบร้อยแล้ว อืมเอามากินอาหารเม็ดแดง ดูครับ ฟังพูดไปด้วยนี่เขายังเฉยอยู่เลย อืม ถ้าเดินไปไล่เนี่ยได้เรื่องเลยนะครับเนี่ย เดินไปไล่ให้เขาลงมาใหม่ดีไหม ตรงนี้ไม่มีพะเนียดเลย ดูครับโอ้ จะไข่ตะปบอะไรดีไหมเนี่ย ดูเขาก็เฉยเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปเอาพะเนียดลงมาดีกว่าครับ ไปย้ายพะเนียดลงมาข้างล่าง ไล่เขาขึ้นไปก่อน ไปไปก่อนลูกไปก่อนเร็ว โอ้ยมามาข้างก็มานี่มานี่มานี่ดูครับพี่น้องดูมือครับ <laughs> มือกับนก มามามาไม่ใช่นกเลี้ยงนะครับ นกธรรมชาติเลย มามามา มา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 เร็วเร็วเร็วมามา โม่หยุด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  อ่าดูเขาเดินไปโน่นแล้วไปลุ้นกัน ว่าจะไล่เขาขึ้นไปก่อนแล้วจะเอามาวางใหม่ เผื่อเขาบินขึ้น ถ้าเอาขึ้นไปที่โต๊ะก็เรียบร้อยครับ ไม่แน่ใจน่าจะเป็น ตัวเมียหรือเปล่านะครับ กำลังเลี้ยงลูกไหมนั่นคือปัญหาหนึ่ง จับดูแล้วใส่ปลอกขาไว้ครับ ถ้าได้